สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ Pop Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับกิ่งโป๊ยเซียนตัดสดที่ป๊อปได้ บอกว่ามีแบ่งขายนะคะ สำหรับโป๊ยเซียนนะคะ เขาจะเป็นพืชที่อย่างที่เราทราบกันได้ดีนะคะว่าเขา ไม่ชอบน้ำแต่ก็ต้องการน้ำในการเลี้ยงลำต้นของเขานะคะ ทุกคน โป๊ยเซียนเท่าที่ป๊อปปลูกมานะคะ พันธุ์ที่ปลูกง่ายที่สุดก็จะเป็นพันธุ์ดอกเล็กนะคะ พันธุ์ดอกเล็กเนี่ยจะทนแล้งทนฝนได้ดีมากนะคะ เพราะว่าทำไมป๊อปถึงแบ่งขายพันธุ์ดอกเล็ก ที่บ้านป๊อปมีพันธุ์ดอกเล็กเยอะมากค่ะ แล้วเราได้ปลูกทดลองปลูกมาหลายปีมากนะ มากกว่า 5 ปีนะคะ พันธุ์ดอกเล็กจะเป็นพันธุ์ที่ทนแดดทนฝน ปลูกแดดร้อยฝนร้อย หน้าฝนยังไม่เน่าเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ดอกใหญ่อะ จะเน่านะคะ พันธุ์ดอกใหญ่นี่จะต้องซื้อเข้าบ้านเกือบ ทุกปีเลย จะต้องซื้อสีกลับเข้ามาปลูกในบ้านนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ดอกเล็กเนี่ยสามารถขยายได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ มีเยอะมากนะคะ ก็เลยจะแบ่งขายกิ่งสดนะคะ ตัดขายความยาวก็ประมาณนี้นะคะ จะให้เทียบดูกับมีดแกะผลไม้อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะความยาว เนาะแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะคะ อย่างอันนี้เป็นสีชมพูพันธุ์แคะเราก็ตัดให้ยาวประมาณนี้เลย พันธุ์แคะยาวประมาณนี้นี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เอาไปชำมาค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไงก็รอดนะคะ กิ่งโป๊ยเซียนตัดสดป๊อปตัดมาป๊อปจะมาแต้มปูนแดงทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้แผลเขาแห้งไวขึ้น เวลาที่ของไปถึงมือลูกค้า เวลาที่ของไปถึงมือลูกค้านะคะ ก็ให้ทำการ แต่จะบอกก่อนว่าลูกค้าที่สั่งนะคะ จะต้องเตรียมดินสำหรับชำโป๊ยเซียนไว้ด้วยนะคะ เตรียมดินเตรียมกระถางให้พร้อมนะคะ เมื่อโป๊ยเซียนไปถึงก็ลงชำเลยนะคะ เพราะระหว่างที่เขาขนส่งไปเนี่ยประมาณ 3-4 วันเนี่ย โป๊ยเซียนของป๊อปจะส่งไปทั้งกิ่งแบบนี้เลย เราจะไม่ห่อกระดาษทิชชู่ที่เปียกน้ำนะคะ เพราะจะทำให้กิ่งโป๊ยเซียนเป็นเชื้อราได้ จะต่างจาก กิ่งของฤาษีผสมนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นกิ่งฤาษีผสมเนี่ยจะต้องห่อทิชชู่เปียกหรือว่าเสียบในโออิซิสนะคะ แต่ถ้าเป็นโป๊ยเซียนน่ะเราจะส่งไปแบบนี้เลย เพื่อที่ป้องกันการเน่าระหว่างขนส่ง โป๊ยเซียน ถามว่าเราส่งไปแบบเนี้ย เขามีเปอร์เซ็นต์ตายไหม เปอร์เซ็นต์ตายมีน้อยมากนะคะ ป๊อปได้ทดลองตัดกิ่งโป๊ยเซียนแบบเนี้ย แล้วเราไม่ได้ชำอ่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-6 วันอ่ะเพื่อนๆเราเอามาชำอ่ะเขาก็ยังรอดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะสำหรับคนที่ต้องการอยากได้กิ่งราคา 20 บาทนะคะ เอาไปชำเนาะสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ 10 กิ่งขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แต่ถ้าสั่งไม่ถึง 10 กิ่งค่าส่งเหมาจ่าย 50 บาทค่ะสำหรับกิ่งสดนะคะ ก็ลองแอดไลน์เข้ามานะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ID Line 0987974960 นะคะไลน์ชื่อว่าดาวนันชนิดนะคะ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ทักข้อความกันเข้ามานะคะ ว่าสนใจกิ่งโป๊ยเซียนตัดสดเดี๋ยวป๊อปจะแจ้งสีในไลน์ให้นะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างเนาะ พอดีมีตัวยุ่งมากมายเลยนะคะ <laughs> เขาจะชอบมายุ่งเวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจสั่งเอาไปชำดูนะคะ อาจจะสั่งไม่ถึง 10 กิ่ง จะสั่งกี่กิ่งก็ได้ กี่กิ่งป๊อปก็ส่งนะคะ 1 กิ่งก็ยังส่งเลย ค่าส่งก็เหมาจ่าย 50 บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ตอนนี้มีเก็บเงินปลายทางแล้ว ถ้าใครที่ชื่นชอบโป๊ยเซียนนะคะ อยากได้โป๊ยเซียนพันธุ์ดอกเล็ก เอาไปปลูกนะคะ ดอกเล็กก็มีหลายสีนะคะ สีสวยๆเลย พันธุ์ดอกเล็กก็สวยได้นะคะ เพื่อนๆเอาไปลองปลูกกันดูเนาะสำหรับมือใหม่เนี่ยอยากจะแนะนำเลยว่าอยากจะให้ปลูกโป๊ยเซียนพันธุ์ดอกเล็กนะคะ เพราะว่าโป๊ยเซียนพันธุ์ดอกเล็กเป็นพันธุ์ที่ทนมากๆเลย มือใหม่ก็ควรที่จะเริ่มจากพันธุ์ดอกเล็กนี่แหละไปก่อนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะเดี๋ยวป๊อปจะขอตัวแพ็คโป๊ยเซียนส่งให้กับ FC ที่เข้ามาสั่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอของป๊อปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะ พอดีว่าตัวยุ่งกวนนะคะ กวนกันเต็มเลยนะคะ เต็มหน้าท่ามากกลัวเพื่อนๆจะรำคาญเสียงที่แทรกเข้ามาเนาะ ไปแล้วค่ะ